ท่านสาธุชนคนดีทุกท่าน เชื่อว่าทุกท่านคงรู้จักหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งท่านเป็นพระเถระที่มีความเมตตาสูง และเป็นพระเกจิที่เก่งในเรื่องเวทวิทยาคมเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะที่เป็นที่รู้จักกันของบรรดาศิษยานุศิษย์ และนิยมในเรื่องของเครื่องรางของขลัง ก็คือมีดหมอหลวงพ่อเดิม ในวันนี้จะขอนำเรื่องเล่าเกี่ยวกับหลวงพ่อเดิมในตอนหนึ่ง ที่คิดว่าทุกท่านเมื่อได้ฟังแล้ว อาจจะมีบางท่านไม่เชื่อว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริง ไปฟังพร้อมกันเลยครับ ในตอนรดน้ำศพหลวงพ่อเดิมนั้น พวกหนุ่มๆและคนแก่ที่นับถือองค์หลวงพ่อ ได้พากันไปอยู่ใต้ถุนศาลาอาบน้ำศพหลวงพ่อ พร้อมทั้งเอาขันเอาแก้ว หรือบางคนก็แหงนหน้ารองรับอาบน้ำศพหลวงพ่อต่างน้ำมนต์ กลืนกินเข้าไปอย่างไม่รังเกียจ ด้วยศรัทธาสูงสุด ข้างบนก็ฉีกถึงจีวรหลวงพ่อให้ชุลมุน ข้างล่างก็รองน้ำศพให้วุ่นไปหมด ลานวัดคนเดินเกลื่อนกล่นแทบจะหลีกกันไม่พ้น เหมือนหลวงพ่อจะแสดงปาฏิหาริย์ คนที่กินน้ำอาบศพหลวงพ่อกลุ่มหนึ่ง เมื่อเดินออกมาจากวัด ก็เจอคู่อริกลุ่มหนึ่งพอดี ได้เข้าตะลุมบอนกันเป็นพักใหญ่ กลุ่มที่กินน้ำอาบศพหลวงพ่อ ไม่เป็นอะไรเลย เป็นแต่หัวร้างข้างโน บวมปูด ส่วนฝ่ายอริหัวร้างข้างแตกกันเป็นระนาว พอข่าวแพร่ออกไป คนก็ไปกินน้ำอาบศพหลวงพ่อกันอีก ท่านผู้ฟังก็ลองนึกภาพดูก็แล้วกันว่าเป็นอย่างไร นี่แหละบารมีหลวงพ่อต้องมีเวรยามรักษาศพหลวงพ่อ หลังจากรดน้ำศพก็ได้มีการตั้งศพหลวงพ่อสวดพระอภิธรรม มีเจ้าภาพจองกันยาวยืดจนครบร้อยวัน ในวันที่ สิบ กันยายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ และได้เก็บศพหลวงพ่อไว้เพื่อรอพิธีพระราชทานเพลิงศพ ในตอนนี้ได้มีผู้ศรัทธาในหลวงพ่อต้องการได้อัฐิของหลวงพ่อเดิม ได้พยายามลอบเข้าไปเพื่อจะดึงเอาอัฐิของหลวงพ่อ ก่อนที่ยังมิได้พระราชทานเพลิง ด้วยความเลื่อมใส ถือเป็นเครื่องรางของขลัง กรรมการวัดรู้เข้าก็ต้องจัดเวรยามดูแล เพราะไม่เช่นนั้น กว่าจะพระราชทานเพลิงศพแล้ว สรีระของหลวงพ่อคงไม่เหลืออยู่ เป็นที่น่าเศร้าสลดใจของผู้ที่ได้รู้ข่าว จึงได้ป้องกันไว้ก่อนจะสายไป ครั้นจะห้ามเสียเลยก็เป็นการทำลายน้ำใจของผู้ศรัทธา จึงหาทางอื่นที่นิ่มนวล คือเฝ้าระวังกันเอา อัฐิเถ้าอังคาร คนแย่งกันทั้งที่ร้อนระอุ ในวันพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อ มีมหรสพทุกชนิด ที่ลูกศิษย์ลูกหาพากันมาแสดง เพื่อเป็นการไว้อาลัยหลวงพ่อเป็นครั้งสุดท้าย เมื่อไฟพระราชทานเพลิงมาถึงแล้ว ประธานในพิธีก็ได้จุดไฟพระราชทาน ต่อจากนั้นก็เป็นขบวนของชาวบ้านร้านตลาด ตั้งแต่บ่ายยันค่ำ คนไม่ลดน้อยลงไปเลย ใส่ไฟแล้วก็ไม่ไปไหน คงซุ่มอยู่แถวนั้น เมื่อไฟพระราชทานได้เผาสรีระของหลวงพ่อมอดไหม้ไปแล้ว ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายลงมา เป็นละอองเบาๆ ก่อความเย็นให้แก่คนที่เบียดเสียดเยียดยัดกันอยู่ กรรมการวัดได้ขึ้นเก็บอัฐิและเถ้าถ่านส่วนหนึ่ง เพื่อนำไปบรรจุในเจดีย์เพื่อเป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านหนองโพ และผู้ได้มาเยี่ยมเยือนในภายหลัง เมื่อคณะกรรมการเก็บอัฐิแล้ว ไฟยังไม่ทันจะหายร้อน บรรดาชาวบ้านและผู้เคารพนับถือ ต่างก็เฮโลกันขึ้นไปบนเมรุ เบียดเสียดเยียดยัดกัน เหยียบกันล้มคว่ำคำมำหงาย เพื่อแย่งชิงอัฐิของหลวงพ่อเดิม เพื่อนำไปสักการะบูชา ที่แข็งแรงไปถึงก่อนก็ได้อัฐิไป ที่มาทีหลังหรือเข้าไม่ถึงก็ได้เถ้าอังคาร ตามแต่จะเก็บได้ หลังจากคลื่นฝูงชนซาลงไปแล้ว ปรากฏว่าไม่มีอัฐิ หรือเถ้าอังคารของหลวงพ่อเดิมติดเมรุอยู่แม้แต่น้อย เป็นที่อัศจรรย์ว่าทั้งๆที่ไฟเมรุยังร้อนอยู่ แต่คนที่แย่งชิงกันนั้น ไม่มีใครมือพองเพราะความร้อนของเมรุแม้แต่น้อยเลย สิ้นไปแล้วดวงประทีปแห่งหนองโพ หลวงพ่อผู้ทรงเมตตากรุณา หลวงพ่อผู้เป็นผู้ให้แต่อย่างเดียว ถึงแม้จะรับบ้างแต่ก็ให้ไปจนหมดสิ้น หลวงพ่อผู้ช่วยทุกข์ของสัตว์ผู้ยากที่บากหน้ามาหา หลวงพ่อผู้ถือเอาพุทธพจน์เป็นหลักประจำจนตลอดชีวิต หลวงพ่อผู้มีเวทมนต์อันเรืองรองด้วยพระพุทธคุณ หลวงพ่อผู้สร้างความเจริญทั้งในพระพุทธศาสนาและแก่ชาวบ้าน หลวงพ่อผู้ถือคติทำดีกว่าพูด และผลงานคือข้อพิสูจน์คุณงามความดีของท่าน สิ่งที่ยังคงเหลือเตือนใจคนรุ่นหลังให้ระลึกถึงท่านก็คือ คุณงามความดีคำสั่งสอน รูปหล่อครั้งเมื่อยังมีชีวิตอยู่ ตลอดจนวัตถุมงคลที่ท่านปลุกเสก แจกให้กับศิษยานุศิษย์ที่คุ้มครองป้องกันชีวิตพวกเขาเหล่านั้นมาจนถึงทุกวันนี้ หลวงพ่อเดิมเกิดเมื่อวันพุธแรม สิบเอ็ด ค่ำเดือนสาม ปีวอก จุลศักราช หนึ่งพั สองร้อยยี่สิบสอง ตรงกับวันที่ หก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสาม มรณภาพเมื่อวันอังคารแรมสองค่ำเดือนหก ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที สิริรวมอายุได้ เก้าสิบสอง ปี พรรษา เจ็ดสิบ ท่านสาธุชนคนดีทุกท่าน เชื่อว่าทุกท่านคงรู้จักหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งท่านเป็นพระเถระที่มีความเมตตาสูง และเป็นพระเกจิที่เก่งในเรื่องเวทวิทยาคมเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะที่เป็นที่รู้จักกันของบรรดาศิษยานุศิษย์ และนิยมในเรื่องของเครื่องรางของขลัง ก็คือมีดหมอหลวงพ่อเดิม ในวันนี้จะขอนำเรื่องเล่าเกี่ยวกับหลวงพ่อเดิมในตอนหนึ่ง ที่คิดว่าทุกท่านเมื่อได้ฟังแล้ว อาจจะมีบางท่านไม่เชื่อว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริง ไปฟังพร้อมกันเลยครับ ในตอนรดน้ำศพหลวงพ่อเดิมนั้น พวกหนุ่มๆและคนแก่ที่นับถือองค์หลวงพ่อ ได้พากันไปอยู่ใต้ถุนศาลาอาบน้ำศพหลวงพ่อ พร้อมทั้งเอาขันเอาแก้ว หรือบางคนก็แหงนหน้ารองรับอาบน้ำศพหลวงพ่อต่างน้ำมนต์ กลืนกินเข้าไปอย่างไม่รังเกียจ ด้วยศรัทธาสูงสุด ข้างบนก็ฉีกถึงจีวรหลวงพ่อให้ชุลมุน ข้างล่างก็รองน้ำศพให้วุ่นไปหมด ลานวัดคนเดินเกลื่อนกล่นแทบจะหลีกกันไม่พ้น เหมือนหลวงพ่อจะแสดงปาฏิหาริย์ คนที่กินน้ำอาบศพหลวงพ่อกลุ่มหนึ่ง เมื่อเดินออกมาจากวัด ก็เจอคู่อริกลุ่มหนึ่งพอดี ได้เข้าตะลุมบอนกันเป็นพักใหญ่ กลุ่มที่กินน้ำอาบศพหลวงพ่อ ไม่เป็นอะไรเลย เป็นแต่หัวร้างข้างโน บวมปูด ส่วนฝ่ายอริหัวร้างข้างแตกกันเป็นระนาว พอข่าวแพร่ออกไป คนก็ไปกินน้ำอาบศพหลวงพ่อกันอีก ท่านผู้ฟังก็ลองนึกภาพดูก็แล้วกันว่าเป็นอย่างไร นี่แหละบารมีหลวงพ่อต้องมีเวรยามรักษาศพหลวงพ่อ หลังจากรดน้ำศพก็ได้มีการตั้งศพหลวงพ่อสวดพระอภิธรรม มีเจ้าภาพจองกันยาวยืดจนครบร้อยวัน ในวันที่ สิบ กันยายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ และได้เก็บศพหลวงพ่อไว้เพื่อรอพิธีพระราชทานเพลิงศพ ในตอนนี้ได้มีผู้ศรัทธาในหลวงพ่อต้องการได้อัฐิของหลวงพ่อเดิม ได้พยายามลอบเข้าไปเพื่อจะดึงเอาอัฐิของหลวงพ่อ ก่อนที่ยังมิได้พระราชทานเพลิง ด้วยความเลื่อมใส ถือเป็นเครื่องรางของขลัง กรรมการวัดรู้เข้าก็ต้องจัดเวรยามดูแล เพราะไม่เช่นนั้น กว่าจะพระราชทานเพลิงศพแล้ว สรีระของหลวงพ่อคงไม่เหลืออยู่ เป็นที่น่าเศร้าสลดใจของผู้ที่ได้รู้ข่าว จึงได้ป้องกันไว้ก่อนจะสายไป ครั้นจะห้ามเสียเลยก็เป็นการทำลายน้ำใจของผู้ศรัทธา จึงหาทางอื่นที่นิ่มนวล คือเฝ้าระวังกันเอา อัฐิเถ้าอังคาร คนแย่งกันทั้งที่ร้อนระอุ ในวันพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อ มีมหรสพทุกชนิด ที่ลูกศิษย์ลูกหาพากันมาแสดง เพื่อเป็นการไว้อาลัยหลวงพ่อเป็นครั้งสุดท้าย เมื่อไฟพระราชทานเพลิงมาถึงแล้ว ประธานในพิธีก็ได้จุดไฟพระราชทาน ต่อจากนั้นก็เป็นขบวนของชาวบ้านร้านตลาด ตั้งแต่บ่ายยันค่ำ คนไม่ลดน้อยลงไปเลย ใส่ไฟแล้วก็ไม่ไปไหน คงซุ่มอยู่แถวนั้น เมื่อไฟพระราชทานได้เผาสรีระของหลวงพ่อมอดไหม้ไปแล้ว ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายลงมา เป็นละอองเบาๆ ก่อความเย็นให้แก่คนที่เบียดเสียดเยียดยัดกันอยู่ กรรมการวัดได้ขึ้นเก็บอัฐิและเถ้าถ่านส่วนหนึ่ง เพื่อนำไปบรรจุในเจดีย์เพื่อเป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านหนองโพ และผู้ได้มาเยี่ยมเยือนในภายหลัง เมื่อคณะกรรมการเก็บอัฐิแล้ว ไฟยังไม่ทันจะหายร้อน บรรดาชาวบ้านและผู้เคารพนับถือ ต่างก็เฮโลกันขึ้นไปบนเมรุ เบียดเสียดเยียดยัดกัน เหยียบกันล้มคว่ำคำมำหงาย เพื่อแย่งชิงอัฐิของหลวงพ่อเดิม เพื่อนำไปสักการะบูชา ที่แข็งแรงไปถึงก่อนก็ได้อัฐิไป ที่มาทีหลังหรือเข้าไม่ถึงก็ได้เถ้าอังคาร ตามแต่จะเก็บได้ หลังจากคลื่นฝูงชนซาลงไปแล้ว ปรากฏว่าไม่มีอัฐิ หรือเถ้าอังคารของหลวงพ่อเดิมติดเมรุอยู่แม้แต่น้อย เป็นที่อัศจรรย์ว่าทั้งๆที่ไฟเมรุยังร้อนอยู่ แต่คนที่แย่งชิงกันนั้น ไม่มีใครมือพองเพราะความร้อนของเมรุแม้แต่น้อยเลย สิ้นไปแล้วดวงประทีปแห่งหนองโพ หลวงพ่อผู้ทรงเมตตากรุณา หลวงพ่อผู้เป็นผู้ให้แต่อย่างเดียว ถึงแม้จะรับบ้างแต่ก็ให้ไปจนหมดสิ้น หลวงพ่อผู้ช่วยทุกข์ของสัตว์ผู้ยากที่บากหน้ามาหา หลวงพ่อผู้ถือเอาพุทธพจน์เป็นหลักประจำจนตลอดชีวิต หลวงพ่อผู้มีเวทมนต์อันเรืองรองด้วยพระพุทธคุณ หลวงพ่อผู้สร้างความเจริญทั้งในพระพุทธศาสนาและแก่ชาวบ้าน หลวงพ่อผู้ถือคติทำดีกว่าพูด และผลงานคือข้อพิสูจน์คุณงามความดีของท่าน สิ่งที่ยังคงเหลือเตือนใจคนรุ่นหลังให้ระลึกถึงท่านก็คือคุณงามความดีคำสั่งสอน รูปหล่อครั้งเมื่อยังมีชีวิตอยู่ ตลอดจนวัตถุมงคลที่ท่านปลุกเสก แจกให้กับศิษยานุศิษย์ที่คุ้มครองป้องกันชีวิตพวกเขาเหล่านั้นมาจนถึงทุกวันนี้ หลวงพ่อเดิมเกิดเมื่อวันพุธแรม สิบเอ็ด ค่ำเดือนสาม ปีวอก จุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง ตรงกับวันที่ หก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสาม มรณภาพเมื่อวันอังคารแรมสองค่ำเดือนหก ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที สิริรวมอายุได้ เก้าสิบสอง ปี พรรษา เจ็ดสิบ ท่านสาธุชนคนดีทุกท่าน เชื่อว่าทุกท่านคงรู้จักหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งท่านเป็นพระเถระที่มีความเมตตาสูง และเป็นพระเกจิที่เก่งในเรื่องเวทวิทยาคมเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะที่เป็นที่รู้จักกันของบรรดาศิษยานุศิษย์ และนิยมในเรื่องของเครื่องรางของขลัง ก็คือมีดหมอหลวงพ่อเดิม ในวันนี้จะขอนำเรื่องเล่าเกี่ยวกับหลวงพ่อเดิมในตอนหนึ่ง ที่คิดว่าทุกท่านเมื่อได้ฟังแล้ว อาจจะมีบางท่านไม่เชื่อว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริง ไปฟังพร้อมกันเลยครับ ในตอนรดน้ำศพหลวงพ่อเดิมนั้น พวกหนุ่มๆและคนแก่ที่นับถือองค์หลวงพ่อ ได้พากันไปอยู่ใต้ถุนศาลาอาบน้ำศพหลวงพ่อ พร้อมทั้งเอาขันเอาแก้ว หรือบางคนก็แหงนหน้ารองรับอาบน้ำศพหลวงพ่อต่างน้ำมนต์ กลืนกินเข้าไปอย่างไม่รังเกียจ ด้วยศรัทธาสูงสุด ข้างบนก็ฉีกถึงจีวรหลวงพ่อให้ชุลมุน ข้างล่างก็รองน้ำศพให้วุ่นไปหมด ลานวัดคนเดินเกลื่อนกล่นแทบจะหลีกกันไม่พ้น เหมือนหลวงพ่อจะแสดงปาฏิหาริย์ คนที่กินน้ำอาบศพหลวงพ่อกลุ่มหนึ่ง เมื่อเดินออกมาจากวัด ก็เจอคู่อริกลุ่มหนึ่งพอดี ได้เข้าตะลุมบอนกันเป็นพักใหญ่ กลุ่มที่กินน้ำอาบศพหลวงพ่อ ไม่เป็นอะไรเลย เป็นแต่หัวร้างข้างโน บวมปูด ส่วนฝ่ายอริหัวร้างข้างแตกกันเป็นระนาว พอข่าวแพร่ออกไป คนก็ไปกินน้ำอาบศพหลวงพ่อกันอีก ท่านผู้ฟังก็ลองนึกภาพดูก็แล้วกันว่าเป็นอย่างไร นี่แหละบารมีหลวงพ่อต้องมีเวรยามรักษาศพหลวงพ่อ หลังจากรดน้ำศพก็ได้มีการตั้งศพหลวงพ่อสวดพระอภิธรรม มีเจ้าภาพจองกันยาวยืดจนครบร้อยวัน ในวันที่ สิบ กันยายน สองพั สี่ร้อยเก้าสิบสี่ และได้เก็บศพหลวงพ่อไว้เพื่อรอพิธีพระราชทานเพลิงศพ ในตอนนี้ได้มีผู้ศรัทธาในหลวงพ่อต้องการได้อัฐิของหลวงพ่อเดิม ได้พยายามลอบเข้าไปเพื่อจะดึงเอาอัฐิของหลวงพ่อ ก่อนที่ยังมิได้พระราชทานเพลิง ด้วยความเลื่อมใส ถือเป็นเครื่องรางของขลัง กรรมการวัดรู้เข้าก็ต้องจัดเวรยามดูแล เพราะไม่เช่นนั้น กว่าจะพระราชทานเพลิงศพแล้ว สรีระของหลวงพ่อคงไม่เหลืออยู่ เป็นที่น่าเศร้าสลดใจของผู้ที่ได้รู้ข่าว จึงได้ป้องกันไว้ก่อนจะสายไป ครั้นจะห้ามเสียเลยก็เป็นการทำลายน้ำใจของผู้ศรัทธา จึงหาทางอื่นที่นิ่มนวล คือเฝ้าระวังกันเอา อัฐิเท่าอังคาร คนแย่งกันทั้งที่ร้อนระอุ ในวันพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อ มีมหรสพทุกชนิด ที่ลูกศิษย์ลูกหาพากันมาแสดง เพื่อเป็นการไว้อาลัยหลวงพ่อเป็นครั้งสุดท้าย เมื่อไฟพระราชทานเพลิงมาถึงแล้ว ประธานในพิธีก็ได้จุดไฟพระราชทาน ต่อจากนั้นก็เป็นขบวนของชาวบ้านร้านตลาด ตั้งแต่บ่ายยันค่ำ คนไม่ลดน้อยลงไปเลย ใส่ไฟแล้วก็ไม่ไปไหน คงซุ่มอยู่แถวนั้น เมื่อไฟพระราชทานได้เผาสรีระของหลวงพ่อมอดไหม้ไปแล้ว ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายลงมา เป็นละอองเบาๆ ก่อความเย็นให้แก่คนที่เบียดเสียดเยียดยัดกันอยู่ กรรมการวัดได้ขึ้นเก็บอัฐิและเถ้าถ่านส่วนหนึ่ง เพื่อนำไปบรรจุในเจดีย์เพื่อเป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านหนองโพ และผู้ได้มาเยี่ยมเยือนในภายหลัง เมื่อคณะกรรมการเก็บอัฐิแล้ว ไฟยังไม่ทันจะหายร้อน บรรดาชาวบ้านและผู้เคารพนับถือ ต่างก็เฮโลกันขึ้นไปบนเมรุ เบียดเสียดเยียดยัดกัน เหยียบกันล้มคว่ำคำมำหงาย เพื่อแย่งชิงอัฐิของหลวงพ่อเดิม เพื่อนำไปสักการะบูชา ที่แข็งแรงไปถึงก่อนก็ได้อัฐิไป ที่มาทีหลังหรือเข้าไม่ถึงก็ได้เท่าอังคาร ตามแต่จะเก็บได้ หลังจากคลื่นฝูงชนซาลงไปแล้ว ปรากฏว่าไม่มีอัฐิ หรือเท่าอังคารของหลวงพ่อเดิมติดเมนอยู่แม้แต่น้อย เป็นที่อัศจรรย์ว่าทั้งๆที่ไฟเมนยังร้อนอยู่ แต่คนที่แย่งชิงกันนั้น ไม่มีใครมือพองเพราะความร้อนของเมนแม้แต่น้อยเลย สิ้นไปแล้วดวงประทีปแห่งหนองโพ หลวงพ่อผู้ทรงเมตตากรุณา หลวงพ่อผู้เป็นผู้ให้แต่อย่างเดียว ถึงแม้จะรับบ้างแต่ก็ให้ไปจนหมดสิ้น หลวงพ่อผู้ช่วยทุกข์ของสัตว์ผู้ยากที่บากหน้ามาหา หลวงพ่อผู้ถือเอาพุทธพจน์เป็นหลักประจำจนตลอดชีวิต หลวงพ่อผู้มีเวทมนต์อันเรืองรองด้วยพระพุทธคุณ หลวงพ่อผู้สร้างความเจริญทั้งในพระพุทธศาสนาและแก่ชาวบ้าน หลวงพ่อผู้ถือคติทำดีกว่าพูด และผลงานคือข้อพิสูจน์คุณงามความดีของท่าน สิ่งที่ยังคงเหลือเตือนใจคนรุ่นหลังให้ระลึกถึงท่านก็คือ คุณงามความดีคำสั่งสอน รูปหล่อครั้งเมื่อยังมีชีวิตอยู่ ตลอดจนวัตถุมงคลที่ท่านปลุกเสก แจกให้กับศิษยานุศิษย์ที่คุ้มครองป้องกันชีวิตพวกเขาเหล่านั้นมาจนถึงทุกวันนี้ หลวงพ่อเดิมเกิดเมื่อวันพุธแรม สิบเอ็ด ค่ำเดือนสาม ปีวอก จุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง ตรงกับวันที่ หก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสาม มรณภาพเมื่อวันอังคารแรมสองค่ำเดือนหก ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที สิริรวมอายุได้ เก้าสิบสอง ปี พรรษา เจ็ดสิบ